เราได้ค้นพบรอยเท้าขนาดใหญ่ เหมือนจะเป็นรอยเท้าของบิ๊กฟุต สัตว์ในตำนานเมื่อหลายสิบปีก่อน เชื่อว่ารอยเท้านี้เพิ่งใหม่ๆ บิ๊กฟุตตัวนี้อาจจะเดินอยู่แถวนี้ไม่ถึง1 วัน วันนี้ขอเสนอตอนบิ๊กฟุตไอตีนโต
มึงขับเหี้ยอะไรไอพี
หวังว่าบิ๊กฟุตจะไม่ซัดกูกระเด็นไปโดนตึกนะ
อย่าให้มีครั้งที่สามนะไอสัตว์
ไอพีไอ้น็อตมึงอย่าสลบไปแล้วกันนะ
ฉันเห็นเธออยู่บนฟ้า อยากจะขึ้นไปคว้า อยู่ตรงนั้น อยู่ตรงนี้ อยากจะท้า
โคตรพ่อโคตรแม่ดีเลยครับ
ทศนิยมดีนี่
รสนิยม
นี่พวกมึงมาหาบิ๊กฟุตหรือว่ามาร้องเพลงกันวะไอพวกเหี้ย
ชิวๆเพื่อน กูเจอมาจนปลงแล้วไอสัตว์ทั้งมนุษย์ต่างดาวทั้งทหารลุมยิงเนี่ยไอ้เหี้ย ฝากตัวรับใช้นาย เป่าหัวผู้ขวางทางเดินนาย ส่งไปสู่ความตาย ชื่อเสียงของฉันเลื่องลือ
ศพแรกผ่านไป ศพสองศพสามค่อยๆผ่านไปหลงผิดคิดภาคภูมิใจ ก่อนเดินมาถึงวันนี้
เฮ้ยเฮ้ยเสียงตีนสนั่นแบบนี้
มึงไม่ลืมใช่ไหมไอพี
ก็แค่หมี
ไอสัตว์โล่งไปที ไอพี่รอกูด้วย
ไอ้เหี้ยพีรอกูด้วย
เหนื่อยชิบหายไอ้เหี้ยพีก็ไม่รอกู
เหนื่อยดีไอ้เหี้ย
วิ่งดิไอ้เหี้ย
เฮ้ยคงต้องสู้แล้วสินะ
ทองล้นมือเลยว่ะ อยู่ๆก็เจอกล่องสมบัติ เชี่ยนี่มันกระดูกตัวอะไรวะเนี่ย
ต่อให้ความกลัวมันจะมากสักแค่ไหน แต่ถ้าเรากำลังจะตาย มันก็จะทำให้เราต้องสู้
เชี่ยหลับกันหมดแล้วเหรอวะ ยังยืนไหวเหรอวะเนี่ย สงสัยก็คงต้อง ไอ้สันบายน็อตหนีไป